ระบบการปกครอง ที่ชาวบ้านในพื้นที่ ให้ความเชื่อมั่นและไว้ใจ ที่เมื่อเกิดเหตุไม่สงบ จะเป็นหน้าที่ของกลุ่มช่างเปียก เพื่อมาเคลียร์ปัญหาความวุ่นวาย มันเข้ามาก่อกวน และกินไม่จ่าย แถมตามไล่ต่อยพนักงานด้วย พื้นที่ความรับผิดชอบ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของช่างเปียก ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาวุ่นวาย ที่จะเจอกับปอนลูกชาย ที่มีหน้าที่มาจัดการปัญหา ให้พื้นที่กลับมาสงบดังเดิม ลุงเคน ว่าไงไอ้หลานชาย ชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่ ที่มีอายุวัยกลางคน ที่มีศักดิ์เป็นลุงของปอน โดยเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำ ที่ในตอนนั้น ตนต้องการมาพบน้องชาย เพื่อมาพูดคุยอะไรบางอย่าง ไปดิไอ้หลาน พาลุงไปหาพ่อเอง พี่ชายมาหา ข้าจะไม่ดีใจได้ยังไง เอ็งทำไมยังกล้ากลับมาอีกวะ กับการกระทำที่เอ็งทำลงไป น้องชาย ข้าก็ได้รับกรรมของข้าแล้ว ยังจะติดใจอะไร ลืมลืมมันไปซะน้อง ในสิ่งที่ข้าเคยทำ และข้าขอโอกาสกลับตัว ภาพจำในอดีต ที่ทั้งสองพี่น้อง เป็นวัยรุ่นและเติบโตมา จากครอบครัวของค่ายมวยเล็กๆที่พ่อแม่ปลูกปั้นขึ้นมา และมีอาชีพต่อยมวยเพื่อเลี้ยงชีพ แต่ด้วยช่วงของวัยรุ่น ที่มีสิ่งล่อใจหลายอย่าง จึงทำให้ทางพี่ชาย หลงผิดหันไปเสพของมึนเมา จนทำให้ติดและเลิกขาดไม่ได้ แต่สิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้น คือการทำร้ายคนในครอบครัว จากการเมายาเสพติด จนทำให้สูญเสียพ่อและแม่ไป ไอ้เคน และดวงตาของข้า เอ็งก็เอามันไป ข้าควรจะเจออะไรมากกว่านี้ ในการกระทำเร็วๆของข้า และสิ่งที่ทำให้ช่างเปียก เกลียดสิ่งเสพติดเป็นอย่างมาก ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จนทำให้คนที่ตนรัก ต้องจากไปไม่หวนกลับมา เอ็งได้ข่าวไหมวะ ที่ช่างเปียกกับพี่ชายมาทำงานด้วย แปลกตรงไหนว่าบัง ที่พี่น้องจะทำงานด้วยกัน เอ็งไม่รู้อะไร ว่าพี่ชายของช่างเปียก คือคนที่สังหารคนในครอบครัว แต่กลับออกมาครั้งนี้ แกคงกลับตัวได้แล้ว พอออกมาก็แก่พอดี เหตุการณ์ในอดีต ที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ ก็ล้วนต่างต้องยอมรับ และพยายามทำในสิ่งที่ดี และไม่พาตนไปในจุดเดิม และการนัดรวมตัว ที่กลุ่มช่างเปียกกับเทวดาเจ้าพ่อ จะไม่เคลียร์ปัญหากับบากวัยรุ่นต่างถิ่น ที่เมื่อครั้งเคยมีปัญหากัน โดยจะใช้วิธีการแข่งรถ เพื่อเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และจบปัญหากันทั้งสองฝ่าย และปัญหาทุกอย่าง ก็ต้องมีผู้ใหญ่คนกลาง ที่เป็นที่เคารพของทุกคน นั่นคือพ่อกำนันเสง ที่นักเลงต่างนับถือแก และมาเป็นคนกลางเพื่อมายุติ ในการทะเลาะกันไปมา และจบไปในการประลองในครั้งนี้ เอาเป็นว่าปัญหา ขอให้จบในวันนี้ และต่างคนต่างอยู่กัน คำไหนคำนั้นพ่อกำนัน แต่ผมขอเสริมอย่าง ถ้าผมเป็นฝ่ายแพ้ ผมจะคุกเข่าต่อหน้าพวกนั้น แต่ถ้าผมเป็นฝ่ายชนะ ผมขอให้ช่างเปียก ไม่ได้หรอกพี่ ผมว่าปัญหามันจะไม่จบ ได้เลยไอ้ปาก ข้าเข้าใจเองนะ ที่ถูกข้ากระทืบ ร้องนอนกองอย่างกับหมา เอาเอาเอา เอาตามนั้นนะ จะได้จบจบกันไป ถือซะว่าเป็นเกมกีฬา เอาเป็นว่า ข้าไม่ซ้ำเติมเองหรอก การประลองความเร็ว เพื่อยุติปัญหาความขัดแย้ง ก็ยังดีกว่าการต่อยตี ที่จะทำให้ทั้งสองกลุ่ม หมดปัญหาทะเลาะกันไปมา รู้ไหมทำไมเป็นไอ้เจมแข่ง ทำไมวะ เพราะถ้าพ่อข้าแข่ง ฝั่งนั้นได้เรียกกู้ภัยแน่ เริ่มแผน การประลองความเร็ว ที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี และความขัดแย้งกันไปมา จึงทำให้การเล่นนอกเกม เกิดขึ้นระหว่างการแข่ง เพื่อต้องการเอาชนะในการแข่งขัน ทุกสายตาต่างรอลุ้น ในการแข่งประชันความเร็ว ที่มีความมั่นใจทั้งสองฝ่าย ว่าจะต้องเป็นฝ่ายรับชัยชนะ แต่สิ่งที่บากวางไว้ คือเล่นนอกเกมการแข่ง ที่จะให้คนมารอริมทาง และรอการแข่งผ่านมา เพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ ลุงเคนเข้ามาขัดขวาง และล้มแผนการเล่นนอกเกม ที่การผ่านมาของทั้งคู่ เป็นฝ่ายลูกน้องบากถูกกำจัด และถูกลอบทำร้ายเสียเอง เปียก ไหนจะไม่เล่นตุกติกไง การกระทำเช่นนี้ ที่มีพ่อกำนันเป็นคนกลาง และพยายามจบเรื่องบาดหมาง จึงเหมือนเป็นการไม่นับถือ ต่อผู้ใหญ่ที่ทุกคนเคารพ ไม่เป็นไปตามกฎ ก็เก็บไอ้นี่ได้เลย เปียก เองไม่จบเองนะ แล้วอย่าหาว่าข้าไม่เตือน ผมเคารพกำนัน แต่จะตัดสินยังไง ก็สุดแล้วแต่กำนันจะเลือก ความตั้งใจของเจมส์ ที่หวังจะจบเรื่องทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทะเลาะกัน ก็คงต้องล้มเลิกไป โดยการเล่นนอกเกมการแข่ง ที่เจมส์เข้าใจว่าช่างเปียก คงตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น ไอ้เจมส์ เอ็งเข้าใจข้านะเว้ย ผมเข้าใจ ว่าช่างเปียกอยากชนะการแข่ง แต่การทำแบบนี้ มันไม่ใช่วิธีของลูกผู้ชาย ไอ้เจมส์ ปอน และเหตุการณ์นี้ ก็ทำให้พ่อกำนัน เริ่มเอ็นเอียงไปทางฝั่งของบาก ที่การกระทำทุกอย่าง ไม่มีใครเห็นด้วยกับทางช่างเปียก และรวมถึงกลุ่มของเทวดาเจ้าพ่อ